ช้านี้ที่สุโขทัยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่หมอกหนาวนะคะ แต่ว่าอากาศแปลกๆค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีอบอ้าวนิดๆค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนฝนจะตกอะค่ะ ก็คือฟ้าไม่โปร่งใส มีแต่เมฆหมอกเต็มไปหมดเลยตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่เช้า เมฆหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม เหมือนฝนจะตกประมาณเนี้ยค่ะ ท้องฟ้าที่เคยโปร่งใสทุกๆวันกลับมีเมฆหมอกเต็มไปหมด เมฆหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ฝนอาจจะตกก็ได้เนาะ เพราะว่าเคยเจองานลอยกระทงแล้วก็ฝนตก เคยเจอค่ะ เป็นบางปีนะคะ เคยเจอค่ะคุณผู้ชม ไปลอยกระทงแล้วก็กำลังเดินเที่ยวงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ฝนก็ตกลงมา ปีนี้ก็ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยเนาะ คืนนี้จะได้ไปลอยกระทงกัน เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรวมแล้วดูสิ เนี่ย เมฆหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณผู้ชม ท้องฟ้ามีแต่เมฆทั้งนั้นเลย ไม่มีมุมไหนเลยที่ว่าท้องฟ้าจะโปร่งใสอะค่ะ ถือโอกาสให้คุณผู้ชมได้ดู ต้นไม้ข้างๆบ้าน ต้นมะพร้าวค่ะ ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย บ้านนี้นกจะเยอะค่ะ นกมาอาศัยเยอะมาก ฟังจากเสียงก็รู้นะคะว่าเสียงนกจะเยอะมากๆค่ะ เสียงนกจะเยอะมากๆ คือแถวนี้ไม่มีป่าค่ะคุณผู้ชม แถวบ้าน ตรงเนี้ยบ้านที่อาภรณ์อยู่จะไม่มีป่าที่อาภรณ์อยู่ ก็คือจะมีทุ่งนาเป็นบางส่วน นอกนั้นก็คือเป็นหมู่บ้านติดๆกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหมู่บ้านติดๆกันเยอะๆ ข้างหน้านั้นก็คือถนนใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ถนนใหญ่ เส้นเมนก็คือถนนใหญ่4เลนระหว่างพิษณุโลกสุโขทัย เป็นถนนใหญ่ค่ะ ห่างจากบ้านประมาณ 400 เมตรค่ะ ห่างจากบ้านประมาณ 400 เมตร ไม่ วันนี้ไม่ถึงกับหนาวอะค่ะ อากาศ อบอ้าวนิดๆ อบอ้าวนิดๆ ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก เพราะว่ายังเป็นช่วงเช้าอยู่ ช่วงเช้าอยู่อากาศไม่โปร่งใส อย่าตกเลยเนาะฝนเนาะ คืนนี้จะได้แบบว่าไปลอยกระทงแบบว่าสนุกสนุก ถนนใหญ่ค่ะข้างหน้า มีเสียงรถแล้วก็เห็นรถวิบวับวิบวับก็คือใกล้ถนนใหญ่ค่ะ ก็ช่องของอมาพร ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะคุณผู้ชมก็คือนำเสนออัปเดตชีวิตแบบบ้านๆธรรมชาติสวยงาม รอบๆบ้านอัปเดตชีวิตประจำวันเพราะว่าเคยทำงานอยู่กรุงเทพหลายสิบปีพอกลับมาอยู่บ้านก็เลยมีความรู้สึกว่ารักธรรมชาติแล้วก็ คิดถึงเคยอยู่กับธรรมชาติท้องไร่ท้องนาอะไรประมาณนี้ค่ะกลับมาอยู่บ้านก็เลย เหมือนกับว่าโหยหาธรรมชาติอะคุณผู้ชมคือเจออะไรที่เป็นต้นไม้ที่ว่า เขียวสวยสดงดงามอย่างเงี้ยก็ชอบแล้วก็พยายามปลูกต้นไม้รอบๆบ้านใช้พื้นที่แคบๆให้มีประโยชน์สูงสุดก็คือปลูกไม้ผลกินได้ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม คือความสุขเนาะได้กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดก็คือบ้านเกิดของเรา บ้านเกิดของเราก็มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นต้นมะขามต้น น้อยหน่าแล้วก็ตรงนั้นก็เป็น มะม่วงค่ะต้นมะม่วง นี่ก็มะม่วงค่ะมะม่วงค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ